วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ปาล์มเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาที่อำเภอพระแสง มาพบเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ 4T นะครับ ตั้งแต่ปีพศ 2560 ยันปัจจุบันนี่ปีพศ 2564 เป็นใครไปไม่ได้เลยครับ เกษตรกรผู้น่ารักของเรานะครับ คุณลุงจี๊ดคุณลุงพรเทพโสพลคุณลุงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงทำปาล์มมากี่ปีแล้วครับ
35 ปี35 ปี
คุณลุงปลูกปาล์มกี่ไร่นะ
ลุงของลุงปลูกปาล์มทั้งหมด100 ไร่
100 ไร่
ก็ไล่เรียงกันมาตั้งแต่1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีจนกระทั่งไอ้แปลงที่เรายืนอยู่นี้เนี่ยมัน 18 ปีคือปาล์มมันจะออกลูกเวียนกัน
อืม อืม
ออกลูกเวียนกันแปลงนี้หมดแปลงโน้นมีแปลงนี้หมดแปลงโน้นมีมันเวียนกันเราไม่อดทั้งปี
อืม
สมัยก่อนปลูกทีเดียวหมดเวลามันหมดมันหมดเลยเงินก็หมด <laughs> ทีนี้เอาวิธีใหม่แล้วปลูกไล่กันเลยนะแต่ละปีแต่ละปี แล้วมันก็โตไล่กันเนี่ย
เห็นว่าตลอดระยะเวลา 30 กว่าปีนะที่คุณลุงปลูกปาล์มมาใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้หลายยี่ห้อมามีเซลล์มีอะไรเข้ามาขายเยอะแยะเลย ลองมาเยอะเลยใช่ไหมฮะทำไมได้ดี
โอ้ เยอะแล้วเยอะแล้วตั้งแต่ จากใส่ทีละ 2-3 หมื่นกลายเป็นทีละแสนก็ไม่ไหวเราก็ต้องคิดหาวิธีอื่นเข้ามาเสริมเข้ามาที่เพื่อลดต้นทุนร้อยมากที่ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ความประทับใจของโฟทีที่คุณลุงเคยเล่าให้ฟังว่ามันแปลกไปจน ดีใจที่เห็นแล้วเห็นเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงนี้มันเป็นยังไงครับ
อ๋อ หลังจากเราฉีดโฟทีนะฉีดครั้งแรกเลย มาถึงเอาละลายน้ำอะไรสมก็มาฉีดครั้งแรก ไม่เห็นอะไรเลย ครั้งที่สองก็จะไม่เห็นอะไรเลยปกติแต่พอครั้งที่สามเราจะเห็นแล้วทางปาล์ม มันจะตรงขึ้นบนนะขึ้นบนฟ้า
อืม
และเมื่อห้อยนิดหน่อยแต่หลังจากฉีดโฟทีมันห้อยมันบาน
อืม
มัน
อืม
ดอกไม้อะพอบานมันดอกไม้ ไอ้ช่อดอกไอ้ทลายอะไรมันก็ มีพื้นที่แบบแทรกออกมาทีนี้ผมแทรกออกมาทลายมันจะใหญ่
อืม
นะทลายมันจะใหญ่
อืม
จากปาล์มมันจะออกดอกคู่ครั้งหนึ่งดอกเมียครั้งหนึ่งผู้ครั้งเมียครั้งสลับกันเรื่อยนะแต่หลังจากฉีดโฟทรีไป มันจะซ้อนทลายขึ้นมา มีตัวเมียแล้วก็เมียแล้วก็เมีย ผู้ไม่ค่อยมี นะ
อืม
ผู้ไม่ค่อยมีลูกก็ เป็นรอบคอเราก็ตัดได้เรื่อย
ค่าเฉลี่ยของจันเมียจะเยอะขึ้น
เยอะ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 ขึ้นกว่าเดิมอ่ะถ้าฉีดในรอบคอเลยได้เป็น
เยอะกว่าตัวผู้ อืม
3-4 ชั้นเนี่ย
โอ้นี่คือความประทับใจชัดเจนนะครับก็คือ ทางมันเปิดกว้างขึ้น
ทางเปิดกว้างขึ้น
แสงก็ส่งถึงยอดแทนที่จะออกผู้เยอะก็ออกเมียเยอะ
ออกเมียเยอะก่อนลุงทำสถิติแปลงนี้21 ไร่นี่ ลุงจะตัดได้ ครั้งละไม่เยอะแล้วนะใน1 ปี เมื่อก่อนเรารวมแล้ว30 ตันต่อปี กลายไปเป็น50 ตันต่อปี
ปุ๋ยยาลุงลดไปเยอะไหมครับ
ปีแรกนะปีแรกลุงใช้โฟร์ทรี ลุงก็ใช้ปุ๋ยด้วยนะแต่ว่าใส่ปีละ2 ครั้ง แต่แล้วปีที่2ปีที่3ปีที่4นี่ลดเหลือปีละครั้งปีละครั้งเราอยากฉีดโฟร์ทรี นะ
ลุงครับ ลองบอกผู้ชมนิดนึงครับความประทับใจและเชิญชวนให้ค่อยใช้ครับ
เมื่อลองใช้ดู แรกๆจะไม่ติดใจนะครับแต่ว่าหลังจากใช้ไปแล้วเป็นปีๆเราจะรู้เลยว่า ผลผลิตเราเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลย ฮะ ทีนี้พอผลผลิตมากขึ้นเราก็ อุดมสมบูรณ์นะไม่อึดอัดเหมือนเมื่อก่อน นะตัดทีได้ 6-7 ตัน โอ้ไม่ไหวเหนื่อยแต่พอขึ้น10 กว่าตันก็ แอบนั่งยิ้มคนเดียวไปเรื่อยๆไปนะ
ครับวันนี้ทีมงานโฟทีต้องขอขอบพระคุณลุงจี๊ดมากครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
วันนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ